ตอนนี้เฮาอยู่ถนนมิตรภาพได้ไหม
โอ้
สวัสดีพี่น้องทุกท่านสบายดีพี่น้องทุกท่านเด้อนะครับแม่สบายดีแม่
สบายดี
เจ้าเห็นถนนหนทางเมืองไทยตอนนี้แม่เฮาอยู่ที่ถนนมิตรภาพในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นได้ไหม
บ่โอ้
นี่คือถนนต่างจังหวัดของไทยได้ไหม
อ่า
ถนนที่เชื่อมต่อจากถนนมิตรภาพหมายเลข 1อยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอเมืองนะ
โอ
ไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดหนองคายทางไปเวียงจันทน์บ้านเฮาได้ไหม
้ โอ้
เกือบ510 กิโลเมตรได้ไหมถนนเส้นทางนี้
เออ
มื้อนี้ข่อยหรือว่าลูกนี่นะแม่พาแม่มาเบิ่งเส้นทางอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นจะเบิ่งที่แม่สองข้างทาง
โอ้
เป็นถนน4 เลน2ช่องจราจรแม่
โอ้
<laughs> นี่คือพื้นที่ขอนแก่นได้ไหมอีก15 กิโลเมตรเฮาสิฮอดตัวเส้นทางตัวที่แยกเข้าไปในเมืองขอนแก่นนี่แม่
โอ้
จะเคยได้ยินบ่ขอนแก่น
เออเคยได้ยินอยู่ขอนแก่น
เคยได้ยินน่ะเคยเลยมาบ่ล่ะ
มาแล้วนี่เป็นครั้งที่สามเนี่ยคันแบบ
ฮะ
ขอนแก่นนี่บ่
แม่น
เออแม่ก็บ่ได้มาจักเทื่อแหละเนาะก็ลืมพาเส้นนี้แหละเส้นทางเส้นนี้แหละ
เส้นนี้นะ
เคยมาแต่บ้านลูกไผ่
เออเคยมาแต่บ้านลูกไผซื่อ
นี่แหละคือถนนมิตรภาพที่เชื่อมต่อไปยังฝั่งลาวนี่แม่
ๆโอ้
ถนนดีบ่จะเบิ่งที่ไหนแม่
เออ
ถนนดีบ่จะเบิ่งที่ไหนแม่นี่
ก็ดีอยู่เนาะ
<laughs>
เส้นทางนี่ดีได้อลูกบ่มีขุมแล้วก็บ่มีหยังมันก็มีแต่ว่าปูอันนี้ดาดไปเลย
โอ้ยบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงตอนนี้เป็นเวลาเกือบ16 โมงแลงแล้วพาแม่เบิ่งบรรยากาศของถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนี่คือเส้นทางถนนมิตรภาพนะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะภาคอีสานนั่นเองนะฮะถนนเส้นนี้ก็ถือว่าบ่าวเองเคยมาบ่อยแล้วหลายครั้งแล้วนะฮะโอกาสนี้อยากพาแม่มาเห็นและสัมผัสบรรยากาศของถนนต่างจังหวัดไทยว่าสิเป็นจังใดได้แม่เอ๋ย
โอ
นี่แหละคือถนนแม่เอ๋ย
้ โอ้กูอยู่ในนี่ก็บ่ได้
นี่คือถนนเมืองไทยแม่เอ๋ย
โอ้
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาแม่ไปฮอดพุ่นแล้วพี่น้องเอ๋ยเป้าหมายและปลายทางอยู่ที่จังหวัดหนองคายพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีที่มื้อนี้เนาะได้เห็นภาพบรรยากาศของเส้นทางภาคอีสานของประเทศไทยภาษาปากเว้าก็เป็นภาษาที่คล้ายคลึงกับบ้านเฮานี่แม่
โอ้
นี่แหละคือถนนสองข้างทางก็สิมีป่าและบ้านผู้คนเป็นบางช่วงบางตอนเส้นทางด้านหน้าจะเป็นเส้นทางที่เลี่ยงจังหวัดกาฬสินธุ์ไปทาง <laughs> เป็นเส้นทางที่เลี่ยงเมืองขอนแก่นพี่น้องเอ๋ยนะฮะไปทางจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ไปสารคามได้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะโอ้โห
โอ้
เนี่ยแม่ ด้านหน้านี่แม่ เป็นเส้นทางที่จะเลี่ยง
ໂອ້
เลี่ยงขอนแก่นไปทางกาฬสินธุ์ ไปสารคาม ขึ้นตามเส้นทางนี้นะ เป็นเส้นทางอาจจะบอกเลยว่า อาจจะผ่านไปทางเส้นทางที่เข้าไปทางบึงแก่นนคร ເສັ້ນທາງເມືອງໄທມີຫຼາຍເສັ້ນທາງແມ່ເອີຍ ນີ້ກໍຄືເສັ້ນທາງອີກເສັ້ນທາງໜຶ່ງ.
ໂອ້
ເຈົ້າເຫັນແລ້ວຈະເປັນຈັ່ງໃດ?
ໂອ້ຍ ເຫັນບໍ່?
ເພີດເພີນຫູເພີດເພີນຕາ.
ເພີນຫູເພີດເພີນຕາແຫຼະເນາະ.
ເຫັນສິ່ງແປກໃໝ່ທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນແມ່ນບໍ່ແມ່?
ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນລູກເອີຍ.
ເອົ້າ ມື້ນີ້ແມ່ກໍໄດ້ເຫັນແລ້ວ.
ໂອ້ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ບັດນີ້ຊັ້ນລຸ່ມຊັ້ນເທິງເນາະ.
<laughs> ເປັນເສັ້ນທາງທີ່ບອກໄດ້ເລີຍວ່າເປັນເສັ້ນທາງທີ່ອາດຈະບໍ່ຄຸ້ນຫູຄຸ້ນຕາຂອງແມ່ເນາະ. ບ່າວໂບເອງກໍຖືວ່າມີໂອກາດຜ່ານມາບ່ອຍໆ ຜ່ານມາຫຼາຍຄັ້ງແລ້ວ ກໍຢາກໃຫ້ແມ່ໄດ້ເຫັນນຳ. ໂອ້ ຖະໜົນຂອງເມືອງໄທເປັນແບບນີ້.
ວ້າວ
ບັນຍາກາດຄ່ຳໆເດ້ແມ່ນີ້.
ເອີ
<laughs> ກ່ອນໜ້າທີ່ເຄີຍພາແມ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ໃນກຸງເທບມະຫານະຄອນ ມື້ນີ້ກໍມີໂອກາດໄດ້ພາແມ່ມາເຫັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເສັ້ນທາງຂອງເມືອງໄທ. ນີ້ແຫຼະແມ່ເອີຍ ນີ້ແຫຼະແມ່ເອີຍ ຈັງຫວັດຂອນແກ່ນ.
ໂອ້ ວ້າຍ
ນີ້ແມ່ ຖະໜົນເສັ້ນທາງ.
ໂອ້
ນີ້ແຫຼະຄືເສັ້ນທາງຂອງເມືອງໄທ. ດຽວຊິເກັບພາບບັນຍາກາດຕອນທີ່ພາແມ່ຜ່ານເຂົ້າໄປໃນຕົວເມືອງ ບໍ່ແມ່ນຕົວເມືອງນະແມ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນເສັ້ນທາງທີ່ຈະຜ່ານໄປເຊັນທຣັນຂອນແກ່ນໃຫ້ແມ່ເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ບັນຍາກາດດີນະແມ່ເນາະ.
ເອີ
ຕອນນີ້ບ່າວໂບກໍຖືວ່າຂັບລົດພາແມ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ລ່ຽງເມືອງມາບົນຖະໜົນລ່ຽງເມືອງຂອນແກ່ນໄປອຸດອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ບົນຖະໜົນໝາຍເລກ 230 ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ບ່າວໂບກໍບໍ່ແນ່ໃຈເນາະ. ກໍຖືວ່າພາແມ່ມາສຳຜັດກັບບັນຍາກາດທາງລ່ຽງເມືອງແມ່. ມື້ນີ້ຊິພາຈະໄປອຸດອນເດີ ພາຈະເບິ່ງຖະໜົນຫົນທາງ ຫຼັງຈາກທີ່ຂັບລົດມາຈາກບົນຖະໜົນມິດຕະພາບ ກໍຊິລ່ຽງເມືອງມາ ເຂົ້າໄປຕົວເມືອງແລ້ວແມ່ມື້ນີ້.
ເອີ
<laughs> ຈະເຫັນທົ່ງນາບໍ່ແມ່?
ຮະ?
ທົ່ງນາເຫັນບໍ່?
ເຫັນຢູ່.
ປ່າຄືບ້ານເຮົາບໍ່ລະ?
ເອີ ກໍຄືກັນກັບບ້ານເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຄືກັນກັບບ້ານເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ທົ່ງນາກໍດີເນາະ.
ໂອ້ ສະພາບບັນຍາກາດກໍເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະແມ່.
ແມ່ນ.
ດຽວຊິພາແມ່ເດີນທາງຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ເກັບພາບບັນຍາກາດຕອນທີ່ຕົວເອງເດີນທາງໄປເລື້ອຍໆເດີແມ່ເດີ.
ເອີ
ໄປ ຂຶ້ນລົດພີ້ ທາງພີ້ ໄປໃສ?
ກໍຄືກັນກັບບ້ານເຮົານັ້ນແຫຼະ.
ໄປແມ່ ໄປ ໄປ ໄປ.
ອືດອາດ ອືດອາດ.
ໂອ້
ຍ່າງໄປເລີຍ.
ເອົາຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ.
ເດ້ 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 ເດ້. <laughs>
เริ่มออกเดินทางได้เลยแม่เนี่ย ก็ถือว่าเส้นทางนี้ก็เกือบๆ 50 กิโลเมตรພຸ້ນเด้แม่
ເອີ
ຫຼືວ່າ 50 ຫຼັກແຫຼະ ຖ້າບ້ານເຮົາ ເປັນເສັ້ນທາງລ່ຽງເມືອງນະ ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ຢາກເຂົ້າໄປທາງເມືອງຂອນແກ່ນ ຫຼືວ່າບໍ່ຢາກຜ່ານເມືອງຂອນແກ່ນ ຖ້າຊິມຸ່ງໜ້າໄປອຸດອນແມ່ ກໍໃຊ້ເส้นทางนี้เป็นเส้นทางเลี่ยงเมือง ขอนแก่นไปอุดร ເອົາ ເລີ່ມເດີນທາງເລີຍກັນແລ້ວກັນ. ຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງແລ້ວ ຄ່ຳມືດຈັ່ງຊີ້ແມ່ ມີແຕ່ໜຶ້ງເຂົ້າຫຸງປາແມ່ນບໍ່ຢູ່ບ້ານ?
ແມ່ນແລ້ວ.
ແລ້ວໄປບອກທາງດ້ານໜ້າກໍໄປໄຊຍະພູມໄດ້ຢູ່ເດ້ນີ້ ລ້ຽວຂວາເຂົ້າໄປຂອນແກ່ນ ຕົງໄປອຸດອນ ບົນຖະໜົນໝາຍເລກ 230 ພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອກີ້ກໍຖືວ່າຜິດພາດເດີພີ່ນ້ອງເດີນະຮະ ນຶກວ່າເປັນຖະໜົນໝາຍເລກ 203.
ວ້າວ
ຍາມຄ່ຳຍາມແລງກໍຖືວ່າມືດແລ້ວ ມືດແລ້ວນະ ພາແມ່ມາເບິ່ງບັນຍາກາດຍາມແລງໆນີ້ຮະ ຖະໜົນຕ່າງຈັງຫວັດຂອງປະເທດໄທ. ເປັນຈັ່ງໃດແມ່ ເຫັນແລ້ວຄິດຮອດບ້ານບໍ່?
ເອີ ກໍຄິດແຫຼະເນາະ.
ຄິດຈັ່ງໃດຄືວ່າຄິດຮອດບ້ານ ຄິດຮອດບ້ານເຮົາເປັນຈັ່ງຊີ້ບໍ່ຊັ້ນ?
ບ້ານເຮົາກໍບໍ່ປານໃດແລ້ວ ອັນນີ້ແລ້ວ ວ່າບ້ານເຮົາແຫຼະເນາະ.
ກໍຖືວ່າຍາມຄ່ຳຍາມແລງແມ່ນເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ກໍຕຽມແນວກິນແນວຢູ່ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ.
ຕ່າງກັບຢູ່ໄທຈັ່ງໃດຊີວິດຢູ່ບ້ານເຮົາ?
ກໍການອາຫານການກິນບໍ?
ຊີວິດການໃຊ້ຊີວິດນີ້ນະ ຖືວ່າເຮົາຢູ່ບ້ານກັບຢູ່ນີ້ ເຮົາໃຊ້ຊີວິດຈັ່ງໃດ? ຕື່ນເຊົ້າມາເຮົາເຮັດອີ່ຫຍັງ? ຍາມແລງມາເຮົາເຮັດອີ່ຫຍັງ?
ຕື່ນເຊົ້າມາເຮົາກໍເຮັດໄຮ່ໄຖນາ ໜຶ້ງເຂົ້າ ຫຸງແກງ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງຊັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຕົກຄ່ຳຕົກແລງມາລະ?
ເອີ ສ່ຳນີ້ກໍຍາມແລງຍາມງາຍແລ້ວ ນີ້ກໍໜຶ້ງເຂົ້າຫຸງແກງ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ສ່ຳນີ້ນີ້
ກໍເຂົ້ານອນ
ເຂົ້ານອນ
ມື້ອື່ນສູ່ງານໃໝ່.
ແມ່ນ.
ບັດນີ້ເມືອງໄທຄືແມ່ເຫັນນັ້ນແຫຼະ ຍາມຄ່ຳຍາມແລງມາ ເພິ່ນກໍຖືວ່າມີແຕ່ລົດແລ່ນຊົນໆ ຊົນໆເນາະ ຂອງກິນຂອງຢາກກໍຊື້ເອົາແມ່ນບໍ່ແມ່?
ແມ່ນ.
ຢາກກິນຫຍັງກໍຊື້ ມີເຊເວັ່ນຄືເຈົ້າເຫັນແມ່ນບໍ່ແມ່?
ແມ່ນ.
ຊິໄປຄ່ຳຊິໄປແລງຍາມໃດມື້ນີ້ ຄິດຮອດບ້ານຢູ່ບໍ່ລະ ມາເຫັນຈັ່ງຊີ້ນີ້?
ເອີ ກໍຄິດຮອດຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍມາແລ້ວກໍມາທ່ຽວ ກໍພໍທ່ຽວ ອັນເຮົາກໍພໍອັນນີ້ລະເນາະ.
ມາຫຼິ້ນນຳລູກນຳເຕົ້າ ມາທ່ຽວ ມາຢາມລູກຢາມເຕົ້າ. ນີ້ລະຄືຊີວິດການເປັນຢູ່ແມ່ເອີຍນະ. ເອົ້າ ຄ່ຳມືດຢູ່ໝ່ອງໃດຍັງຄ່ອຍວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຖະໜົນເສັ້ນນີ້ຍັງຕັດຜ່ານຖະໜົນໝາຍເລກ 12 ນຳເດ້ນີ້. ຖະໜົນໝາຍເລກ 12 ເປັນຖະໜົນທີ່ພຸ້ນແຫຼະ ມາຕັ້ງແຕ່ມຸກດາຫານ ໂອ້ໂຫ ຜ່ານຂຶ້ນໄປທາງພາກເໜືອຂອງປະເທດໄທ. ມື້ນີ້ຖືວ່າໂອກາດດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳມືດແລ້ວ ພາແມ່ມາເບິ່ງບັນຍາກາດຂອງຖະໜົນຕ່າງຈັງຫວັດຂອງເມືອງໄທ. ບັນຍາກາດຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງ ຍາມເຢັນໆ ຍາມເຢັນໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຄືຖະໜົນໝາຍເລກ 230 ເປັນຖະໜົນລ່ຽງເມືອງຂອນແກ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຖະໜົນວົງແຫວນຮອບເມືອງຂອນແກ່ນນະຮະ ເປັນເສັ້ນທາງທີ່ສ້າງຂຶ້ນມາເພື່ອນະຮະ ລົດປະລິມານຂອງລົດທີ່ຈະເຂົ້າໄປໃນຕົວເມືອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊ່ວງໜ້າເທດສະການ ອາດຈະບອກໄດ້ວ່າເປັນເສັ້ນທາງອີກທາງເລືອກໜຶ່ງໃນການເດີນທາງ ເພື່ອຈະມຸ່ງໜ້າໄປອຸດອນນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ວ້າຍ ຄ່ຳແລ້ວ ຄ່ຳແລ້ວ ຈັກຊິມືດຢູ່ໃສ ຈັກຊິຄ່ຳຢູ່ໃສ.
มื้อนี้สิพาแม่ไปเรื่อยๆ พาแม่ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นก็ถือว่าแปลกหูแปลกตา อาจจะบ่เคยเห็น อาจจะบ่เคยมา อาจจะเป็นครั้งแรกของชีวิตที่ได้เห็นและสัมผัสกับถนนเส้นทางนี้ ตลอดระยะเส้นทางเกือบๆ 50 กิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะ 48 กิโลเมตรปลายๆ เส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางที่เหมาะนักพี่น้องเอ๋ยนะ ในการเดินทางเนี่ย เลี่ยงเมืองนะ ช่วงเทศกาล เดินทางไปต่อเลยก็แล้วกัน ค่ำมืดค่ำแลงแล้ว จะไปหลับนอนอยู่จุดใดพี่น้องเอ๋ย ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้นำแน่ก็แล้วกัน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศค่ำแล้วพี่น้องเอ๋ย เกือบๆ จะ 18 นาฬิกา 30 นาที บ่าวโบ้กับแม่ก็ยังอยู่บนถนนหมายเลข 230 ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ มุ่งหน้าไปทางอุดรนะฮะ ระยะทาง 50 กิโลเมตรโดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นเด้อพี่น้องนะฮะ โอ้โห ค่ำแล้ว ค่ำแฮงแล้ว แม่ลาวก็แบบว่าบ่เคยมา แล้วลาวก็ถามเลยว่าสิพาไปนอนอยู่ไสว่าซั่นเนาะฮะ ก็ถือว่าทางเลี่ยงเมือง ทางหลวงหมายเลข 230 เชื่อมต่อกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 เมื่อกี้นี่พี่น้อง ที่บ่าวโบ้ได้ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามีจุดเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะ มาจากกลางถนนมิตรภาพเนาะพี่น้องเนาะ ตรงถนนหมายเลข 12 เมื่อกี้นี่ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ไป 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 ไป